สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีจ้าลูกค้าสั่งเป็นตัวรุ่นพ่วงไฮดรอลิกค่ะคันนี้จะกว้างอยู่ที่2เมตรจ้ายาวอยู่ที่3เมตร80ค่ะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งจ้าเปิดได้3ด้านจ้าคันนี้จะเป็นกระบอกดำ2ตันค่ะ แกน70มิลสามารถบรรทุกได้ประมาณ5-6 ตันต่อเที่ยวจ้า คันนี้เอามาใส่กับตัว L50 หรือว่าโคปตา50แรงจ้ะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีส้มจ้ะด้านในเป็นกระบะสีน้ำเงินค่ะ ช่วงล่างจะเป็นสีเขียวจ้ะถ้าเกิด FC คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 จ้าคันนี้ก็จะเปิดด้านข้างได้จ้าฝาท้ายก็จะเปิดได้แบบ2ระบบค่ะ แบบระบบแรกก็จะเป็นแบบปากนกแก้วค่ะ คันนี้จะเป็นเหล็กรางน้ำหนาหานะคะ เป็นตัวคัสซี่ ช่วงล่างนี่ก็จะเป็นรางน้ำทั้งคันเลยนะคะ เป็นรางน้ำทั้งคันเลยนะ แข็งแรงแน่นอนค่ะ เป็นกระบอกดำไหมค่ะ อันนี้เบื้องด้านท้าย อันนี้ด้านท้ายนะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดปิดเองค่ะ จะเป็นแบบปากนกแก้ว รุ่นนี้ถ้าเกิดเวลาเอาดำลงอ่ะ ถ้าเกิดดับเครื่องรถไถแล้วบ่จำเป็นต้องสตาร์ทรถไถได้จ้า สามารถเอาลงได้โดยที่คันโยกค่ะ การขึ้นลงก็ขึ้นอยู่กับเฮา control คันโยกจ้า เวลาขึ้นแต่ลูกค้าต้องสตาร์ทรถไถได้จ้า แต่ตอนเอาลงบ่ต้องสตาร์ทก็ได้จ้า นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยจ้า50แรงนี่ก็เหมาะกับคันนี้เลยล่ะค่ะ เป็นรุ่นเพลา6ล้อด้วยค่ะ ถ้าเกิด FC คนใดที่มีรถไถยังบ่ทันได้รู้ว่าจะ ใส่พ่วงรุ่นใด เดี๋ยวช่างบอยแนะนำให้จ้าเบอร์โทรช่างบอยอยู่ใต้คลิปค่ะ โทรมาสอบถามข้อมูลเบื้องก่อนก็ได้จ้า ฝาข้างก็เปิดได้ค่ะราวด้านบนก็ถอดออกได้จ้า นี่ค่ะ สวยแข็งแรงใส่งานง่ายค่ะ ถ้าเกิดสร้างช่วงนี้ก็จะดีมากเลยจ้าเพราะว่า จะได้ทันเกี่ยวข้าวปีนี้ค่ะ ตอนนี้ช่างบอยก็สามารถผลิตทันได้อยู่จ้ากะรอบ่นานค่ะช่างบอยพยายามระบายคิวออกให้เร็วที่สุดค่ะ สีสันนี่กะลูกค้าสามารถเลือกเองได้จ้าของอู่ช่างบอยมีทุกสีเลยจ้า คันนี้เป็นสีส้มนะคะ เดี๋ยวจะพา FC มา test การดัมอีกรอบนึงนะจ้า คันนี้เอิ้นว่า พ่วงดัมพ์ไฮดรอลิกค่ะเหมาะกับ 47 แรงม้าขึ้นไปจ้าถ้ารุ่นใหญ่ขนาดนี้ 40 แรงก็สามารถใช้ได้คือกันแล้วจ้า นี่ค่ะ ถ้าเกิดอยากขึ้นเร็วก็เหยียบคันเร่งตรงรถไถเลยจ้ามันก็จะขึ้นแล้วเฮาก็คันโยกค่ะคันโยกของช่างบอยนี่ก็บ่ต้องลงมาแล้วจ้าลูกค้าอยู่เทิงรถไถได้เลย นี่ล่ะค่ะ สวยๆแบบนี้เลย สนใจติดต่อช่างบอยเลยค่ะ นี่แหละค่ะช่างบอย อ้วนๆนี่แหละค่ะ